พุ่มพวงดวงจันทร์ แฟนเพลงเพชรพุ่มพวง แล้วก็แฟนภาพยนตร์ไกรสอนแสงอนันต์นะครับ ก็เป็นอีกปีหนึ่งหลังจากที่โควิดผ่านมาแล้วสามปีเราไม่ได้เจอกัน มาปีที่แล้วเนี่ยคนแน่นมาก แน่นมากเลยเนาะ เป็นอีกปีหนึ่งที่ตอนนี้เศรษฐกิจกำลังจะเริ่มดี เพราะว่าเราเนี่ยผ่านอุปสรรคกันมาเยอะ ทุกคนก็ปากกัดตีนถีบ หาเดือนชนเดือน โดยเฉพาะวิลลี่เนี่ยต้องหาเดือนละกี่หมื่นนะเนี่ย
ห้าหมื่นกว่าบาทครับ
เพราะมีรายจ่ายประจำเห็นไหมฮะ ขนาดวิลลี่เนี่ย วิลลี่ผีน่ารักเนี่ย จะต้องเอาผีกาบกาบ เออ ผีกาบกาบ ผีกาบกาบ
ทีแรกว่าจะใช้ดวงจันทร์ไม่กล้าใช้
เพราะอะไร
กลัวเขาจะหาว่าไปแอบอ้าง
อ่าเดี๋ยวเพชร น้องเพชรก็บอก พี่ชายคุณเหรอ อ่า ตอนเด็กๆแกล้ง ใครแกล้งใครวะ
น้องเพชรแกล้งผม
<laughs> เฮ้ย พี่ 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 พี่ตุ๊ก อ่ะ อาจจะแข็งแรงมากกว่า ไปแบบรัดเขาหายใจไม่ออก
เนี่ยลูกยังถ่าย
อ่า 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 ตุ๊ก ตุ๊กกับแม่พึ่ง
ใช่พ่อ
พ่อไกรสอน โอ้โห ตอนน้องเพชรกี่ขวบเนาะ
ตอนนั้นน้องเพชรน่าจะเล็กกว่าผม
เล็กกว่า เล็กกว่าอยู่แล้วดิ
ใช่
เออสักสี่ขวบสามสี่
ตอนนั้นน้องเพชรน่าประมาณสามหรือสี่
สามขวบ สี่ขวบนะ นี่ ตุ๊ก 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 นะ โฆษกดาวตลก วิลลี่ผีกาบกาบ ขนาดวิลลี่เนี่ยต้องหาเงินเดือนละสี่ห้าหมื่น ถ้าพวกเราล่ะฮะ มันต้องมีรายจ่ายประจำเนาะ แล้วก็โอกาสที่จะฟลุก ก็แบบเนี้ย ต้องมาหาแม่พึ่ง เผื่อแม่พึ่งเขาจะให้โชคให้ลาภบ้าง ใช่ไหมครับ ก็ทุกปีเหมือนกับเป็นธรรมเนียม ทุกปีเหมือนกับที่จับใครที่โชคดีก็ได้ไปนะครับ สามตัวมั่ง สองตัวมั่ง แล้วแต่ แล้วแต่แม่พึ่งจะให้ ถ้าหากว่าใครเคารพรักและศรัทธาแม่พึ่งนะครับ ก็หวังว่า แต่ทุกคนอะมาที่เนี่ยก็รักพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยกันทุกคนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไปกราบแม่พึ่งทุกหุ่นในในวัดทับกระดานนี้ แล้วแต่ว่าใครจะโชคดีหุ่นไหน บางคนไปโชคดีหุ่นสองหุ่นสามหุ่นอะไร แต่บางคนหุ่นริมน้ำเนี่ยมันขลังดีนะครับ เป็นหุ่นแรกของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ รู้สึกว่าตอนดึกดึกดื่นดื่นแฟนคลับจะมาตีสองตีสามผมก็ไปถามว่าเอ๊ะทำไมมามากันดึกขนาดนี้ล่ะ เขาบอกก็ขนาดนี้เวลานี้ละพุ่มพวงเพิ่งเลิกจากร้องเพลง <laughs> จะได้ขอเจอซะหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วคุณแม่ของเราก็จะมายืนให้ท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
แต่แม่เนี่ยให้ผมมาแล้วสามตัว
สามตัวตรง
ลูกแมวฮะให้มาสามตัวเมื่อคืนบอกว่ามาร้องอยู่ตรงนี้หนักหูช่วยเอาไปเลี้ยงหน่อย
โอ้เห็นไหม วิลลี่เนี่ยเคยถูกหวยแม่ไหม
เคยอยู่ครับ
ปีปีที่น้องเพชรกับป้าจับเก้าหกเจ็ดอะไรป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ปีนั้นได้ป่ะ
ก็ถูกครับถูกอ่าผมซื้อไปประมาณหมื่นกว่าบาทถูกประมาณอ่าเก้าพันกว่าบาทครับ
โอเคขาดทุนมานิดหน่อย <laughs> ปีนี้มาเอาคืนนะงวดนี้เอาคืนนะปีนี้แม่พึ่งให้นะปีนี้แม่พึ่งให้ก็น้องๆของเราคุณพรสวรรค์จันเพ็ญคุณนุชอ่า เดี๋ยวกันอะไรนุชนะ เออรู้จักว่าน้องนุชน้องนุชน้องนุชคนสกลนะรักแม่พึ่งแต่งตัวแม่พึ่งอันนี้เป็นแม่พึ่งเลย
อันนี้สัญญาสัจจะค่ะว่าต้องแต่งชุดส่าหรีทุกปี
โอเคเอาพ่อพ่อพุ่มพวงชอบ แต่งชุดสาลีนะตอนมีชีวิตอยู่นะชอบดูหนังแขกนะ ชอบดูหนังหนังอินเดียนะ
ผมจำได้นะพ่อ ที่ตอนนั้นที่อยู่ที่คอนโดอ่าอ่าตึกประโยค
อ่าจุลดิก
อ่าแล้วก็แต่งตัว ไปอัดแผ่นเสียงตอนนั้น
ครับ
ที่ห้องอัด
ครับ
แม่ร้องเพลงอ่าเกี่ยวกับแขกพอดีเลย
อ่านั่นแต่เพลงอะไร ยามเออใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนนั้นผมก็นั่งรถไปกับพ่อกับแม่ด้วย
ต้องถูกต้องน่ารักเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรติดหัวก็ไม่รู้ <laughs> เขาหยอกล้อกันนะฮะ
พี่ปุ้มเลี้ยงมาตั้งแต่ยังไม่มีผม
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็ไม่มีผม
มามาลูกมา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 โอ้ยมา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  ครับรู้จักแม่พึ่งนะแม่พึ่งให้หายไวๆนะลูกนะเอาเอา เอาเอามาถ่ายถ่ายถ่าย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาแม่พึ่งแม่พึ่งขอให้เดินให้ลูกเดินได้นะ หายไวๆนะ โอเคกราบแม่พึ่งหรือยังไปกราบแม่พึ่งกันนะเดี๋ยวแม่พึ่งให้หายนะ ที่พูดอยู่เนี่ยเรารอน้องเพชรติดต่อน้องเพชรนะ ออกมาจากวัดภาษีด้วยกันนะครับแล้วก็ คงจะ แวะกินข้าวเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเรา มารอตรงนี้จะได้สัมภาษณ์ทีเดียวเนาะจะได้ล้วงไหให้โชคให้ลาภแฟนเพลงแฟนคลับ พอล้วงปั๊บ ลอตเตอรี่ตรงนี้เขาเก็บหมดเลย <laughs> รู้ แค่จับล้วงเบอร์อะไรปั๊บนะสายจะส่งศูนย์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 เก็บเข้า เก็บเข้าข้างล่างทันทีเลยนะครับ หมดแล้วไม่มีขาย ขึ้นราคาอ่าไม่เอาไม่เอาพวกเราต้องขายตามราคาที่รัฐบาลบอกนะครับ ไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหมอ้าวคุณน้องนุชมาดิมาพูดดิ ไหนชอบแม่พึ่งยังไง
ก็เริ่มแรกเลยนะคะ เป็นคนบ้านนอกเนาะแล้วก็ชีวิตคล้ายๆนี่แหละค่ะเพราะว่า จะเป็นคนที่ขี้อายนะพี่ปุ้มธรรมดาแล้วอะไม่ค่อยพูดมาก แต่เวลาออกท้องไร่ท้องนาเราจะโอ้โหเต็มที่เวทีของเรา แล้วก็ก็จะมีแบบเหมือนกับว่า มีคนขอฟังเพราะเขาได้ยินเราฟังร้องประจำก็เพลงแม่พึ่งนี่แหละค่ะ เมื่อก่อนจะเพลง ทุ่งนางคอยจะชอบร้องต่อมาก็นักร้องบ้านนอกอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆเพลงตอนนี้ มันจะอยู่ในเหมือนอัตโนมัติในส่วนสมองอัตโนมัติเลยพี่ปุ้มและนี่ก็ป๊าป๊าของเราเนาะยังเหนียวแน่นมาครบรอบนัดกันจะมามาไม่ทันลูกหลานด้วยแต่ก็มีใจนะคะส่งใจมาทำบุญด้วยแล้วเมื่อเช้านะคะยังรักคิดถึงครูพึ่งทุกเวลาทุกปีทุกชาติตลอดไป
ขอบคุณนะครับ แม่พึ่งก็เหมือนกัน พุ่มพวงดวงจันทร์ก็เหมือนกันนะ เป็นคนขี้อายนะ เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ข้างล่างนอกหลังเวทีหรือหรือ หรือไม่ได้ร้องเพลงเนี่ยจะขี้อาย ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยไม่ค่อยพูดกับใครเนาะขี้อายมาก แต่เนื่องจากว่าแม่พึ่งเนี่ยความรู้น้อยป สี่ ไม่จบนะครับ เรียนแค่ป สอง อ่านหนังสือไม่เป็น เพราะฉะนั้นจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากในการพูดในการเจรจา พูดอะไรบางทีกลัวเขาฟังไม่รู้เรื่อง หรือพูดไม่เข้ากับเขา แต่ถ้าหากว่าขึ้นบนเวทีเมื่อไหร่ โอ้โห พุ่มพวงดวงจันทร์
ขออนุญาตพูดเนาะก็ถูกเชิญนะคะเชิญไปในงานมันมีเรื่องสะเทือนใจค่ะ น้ำตาหลั่งน้ำตาตายแล้วเรารับเชิญมาเราจะทำหน้าที่ได้ไหมเนี่ยก็นึกถึงนะคะจุดธูปขอครูพึ่งขึ้นไปเป็นคนแบบคนละคนเลย
มีกำลังใจ
ความเยอะมากวันนั้นก็นึกถึงคุณพุ่มพวงอย่างเงี้ยแล้วก็สไตล์แบบชอบครูพึ่งแต่งตัวอยู่แล้วนี่คืออัศจรรย์อย่างหนึ่งที่นุชได้รับจากครูพึ่ง
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
ขอบคุณขอบคุณมีประสบการณ์นะครับ รอกันไปแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรแฟนคลับบอกไม่เป็นไร ก่อนจะเจอลูกเจอพ่อไปก่อน <laughs> พ่อก็พูดเก่งซะด้วย ไม่เป็นไรเนาะ เทวดาอย่าเพิ่งอั้นอั้นซะหน่อย ไม่ตกไม่ตกแต่ว่ากางร่มให้แล้ว อากาศก็เย็นสบายไม่ร้อนนะครับ อากาศวันนี้ไม่ร้อน รอน้องเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ น้องเพชรเดินทางออกมาแล้วล่ะ คงแวะที่ไหนแวะวัยรุ่นอ่ะ วัยรุ่นอ่ะ แวะข้างทาง เชิญครับ สวัสดีครับ อาถ่ายรูป ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เอา เอาหมวกมาใส่หน่อยไหม มุกไว้ เราหมวก หมวก เออไป ใส่หมวกหน่อยจะเราเราออกทีวีจะได้รอรอ ครับครับ แฟนคลับข้างล่างเป็นยังไงบ้างครับ ได้หวยได้โชคกันหรือยัง ขอกันเลยนะครับ โชคใครโชคมัน เชิญครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทางวัด ติดต่อ ศาลาศาลาตรงกลางซิบอกกำนันหรือบอกพี่เคที่น้องเพชรถึงหรือยังถ้าน้องเพชรถึงให้มานี่เลย นะ จะได้สัมภาษณ์แล้วก็ล้วงไห กับ เชิญครับ สัมภาษณ์ตัวเอง ผู้ใหญ่ไทยถ่ายรูปไม่ค่อย เออเออใช่ใช่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่ะ ใครได้เชิญครับเชิญครับ ครับครับ ร้าน ใครที่ยังไม่มีรูปพุ่มพวงไม่มีซีดีพุ่มพวงหรืออะไร เกี่ยวกับพุ่มพวง ร้านนี้นะครับเป็นร้าน พี่สะใภ้ พี่สะใภ้ของพุ่มพวงดวงจันทร์ไปอุดหนุนกันได้มีรูปมีซีดี มีล็อกเก็ตมีอะไรต่างๆเกี่ยวกับพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ถ่ายไม่ติดเอาแล้วไปจุดธูปซะ โอเคขอบคุณครับอ้าวใครถ่ายรูปไม่ติดขออนุญาตไปจุดธูปจุด เทียนบอกกล่าวแม่พึ่งนะครับ